ตอนแคปซูลเพื่อนรัก
อ่ะเชิญเลยโดเรมอนไม่ต้องเกรงใจเชิญทานได้เต็มที่
หาเซเดโอนะเลี้ยงของกินฉันแบบเนี้ยใจดีจังเลยนะอืมงำงำอร่อยของชอบของม่อนอยู่แล้วคือให้กินเยอะๆแบบนี้เลยเหรอ ดีจังเลยเหมือนฝันมากเลยขอบใจมากเลยนะที่เลี้ยงม่อน
ถ้านายไม่รังเกียจแล้วก็นะจะให้กินให้อิ่มท้องทุกวันเลยเอาป่ะ
อ่ะจริงๆเหรอ
คืองี้นะนายต้องออกมาจากบ้านโนบิตะซะแล้วก็มาเป็นหุ่นยนต์ของฉันฉันจะให้นายกินโดรายากิไม่อั้นเลยลองคิดดูดินะใครจะดีกว่ากัน
เฮ้ย ไม่ตลกเลยสักกระเป๊ะนึงนะยังไงฉันขอปฏิเสธ
น้อยแน่ไม่เห็นจะต้องโกรธกันเลยนี่นาทุกคนทำเพื่อนายทั้งนั้นเลยนะ
จะบ้าเกินไปแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันดูนายผิดไป
โอ้ยบ้าที่สุดเลยจำไว้แล้วกันโดเรมอน
ถูกพาตัวไปด้วยโดรายากิแล้วหักหลังให้โนบิตะคุงแบบนั้นฉันทำไม่ได้หรอก
สมแล้วล่ะโดราเอมอนดีมากเลยนายทำอย่างเงี้ย
อย่างโนบิตะนี่นะโดรายากิ10 ชิ้น20 ชิ้นยังไงฉันก็กินได้อยู่แล้วอะล่ะ
ไม่ให้หรอก
อ๋อเอ้ย
<laughs> แต่ว่าขอบใจมากเลยนะโดราเอมอนต่อจากนี้ไปนะห้ามห่างฉันเลยนะ
เอาก็แหงอยู่แล้วสิหน้าที่ของฉันก็คือทำให้โนบิตะมีความสุขนี่นะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ
ซาบซึ้งโดราเอมอน
ฮะโดเรมอนทานโดยารากิ20 ชิ้น
ครับกินที่บ้านผมจนเกลี้ยงแล้วยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ด้วยครับ
ช่วยไม่ได้เลยนะน่าไม่อายที่สุดเลย โดเรมอนลงมานี่ อะไรกันน่ะที่ไปหยิบของบ้านคนอื่นเขาทานแบบนั้นน่ะในฐานะคนของบ้านโนบิตะไม่รู้สึกอายบ้างเลยหรือไงแม่ไม่รู้แล้วนะ
คือว่า ก็ซูเนโอะเป็นคนบอกให้กินได้นี่นะ
แล้วตอนนี้ชดใช้ค่าโดรายากิมาให้ฉันซะ
เฮ้ยสักเยนหนึ่งยังไม่มีเลย
ถ้าอย่างนั้นก็เอางี้แล้วกันนะเอาอะไรก็ได้ในกระเป๋าของนายให้ฉันยืมหน่อยแด่นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะทำแบบนั้นเท่ากับว่าหักหลังโนบิตะสิ
ช่างเธอโดเรมอนถ้าเขาสัญญาว่าจะเอาไม่ไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะ
คือว่าที่จริงอะฉันอยากได้คนคนหนึ่งมาเป็นเพื่อนฉันนะถ้าหากนายยอมช่วยแล้วก็โดรายากิก็ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้นะ
น่าสงสารแย่เลยโดราเอมอนหาทางช่วยเหอะ
ก็ได้ก็ได้ให้ยืมแคปซูลเพื่อนรักกับ controller นะ เอาแคปซูลเนี่ยติดเอาไว้ที่ตัวคนนั้นส่วน controller นายก็ถือเอาไว้ก็แล้วกัน อ่ะ
ฮะ
คนคนนั้นจะรู้สึกว่านายเป็นเพื่อนรักขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อนนายเลยล่ะ
Thank you
ฮะใช้เครื่องมือสร้างเพื่อนแบบนั้นน่ะน่าสงสารจังเลยเนอะ
ไม่ต้องทำถึงอย่างนั้นก็ได้ฉันก็มีโดราเอมอนอยู่แล้วนี่เนาะ
ฉันก็มีโนบิตะอยู่แล้วด้วย
จี้มาแล้ว
อ้าว เป็นอะไรไปเหรอ
อยากเจอซิเนโอจังเลย
ฮะ
ซิเนโอ ซิเนโอ
โดราเอมอน
ซิเนโอจ๋าซิเนโอ
โดเรมอนดีใจที่ได้เจอนาย
ฮะ แคปซูลเพื่อนรักนี่ แล้วเขาติดโดราเอมอนด้วยวิธีไหนนะเขาติดตั้งแต่เมื่อไหร่
พวกเราเป็นเพื่อน love กันเนอะ
พวกเราเป็นเพื่อนรักกันเลยเนาะ
ใช่
โดราเอมอนตั้งสมาธิหน่อยสินายไปไหนไม่ได้นะโดราเอมอนอย่าไปนะอย่าไป
นี่ช่วยอัดเจ้าแว่นนั่นหน่อยเด้
ใช่ก็ซึเนโอว่ายังไงก็ว่าแบบนั้นละ
โดราเอมอนอย่านะอย่านะอย่า
ดีมาก
เรียบร้อย
ไปกันต่อเถอะเพื่อน love
แย่จังเลยฉันจะทำไงดี
ซูเนโอ
อ้าวใจแอนเหรอ
ฮะ เฮ้ย อะไรนะพูดจาวางกลางไปฉันแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
คือว่านะตั้งแต่วันนี้ไปฉันไม่เล่นกับนายแล้วแหละ
ใช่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 
เพราะว่าฉันน่ะมีเพื่อนที่เก่งอยู่ข้างกายแล้วแหละ
ใช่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 
ว่าไงนะหนอย
โอ้ยโดเรมอนช่วยด้วย
เอาละเก็บตัว
เอาดิ สมน้ำหน้าเห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อว่าฉันมีเพื่อนที่เก่งอยู่ข้างกาย
ใช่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 
แคปซูลติดอยู่ที่ไหนนะต้องรีบหาทางแกะออกให้ได้
ทุกคนจงฟังฉันให้ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันเป็นหัวหน้าของพวกนายแล้ว
นอนละเมอหรือเปล่าอ่ะ
ใครเป็นหัวหน้าพวกเราอ่ะ
ฝันไปฮะ
ว่าไงนะแปลว่าไม่ฟังที่ฉันพูดใช่ไหมนี่โดเรมอนจัดการเจ้าพวกนี้ได้ตามใจชอบเลยไปเลย
หน่อยเจ้านี่นี่
นิ่งฟังอย่างเดียวไม่ไหวแล้ว
จะยอมให้ซึเนโอถูกเล่นงานไม่ได้แล้วเอาไปให้ไม่ได้เด็ดขาด จะเอ๋ยเอ๊ะอะไรกันเนี่ยแล้วนี่ทั้งที่ผ่านมาทำอะไรลงไป
โอ๊ยตายไปแล้วอ่ะโอ๊ยโอ๊ยบังคับไม่ได้แล้วอ่ะ
โดราเอมอน
อ้าวโนบิตะ
โดราเอมอนตรงไหนสักแห่งของร่างกายนายติดแคปซูลอยู่อะนะ ขอดูหน่อยดิไม่เดี๋ยวออกนะเดี๋ยวถูกเสน่ห์ออก
จริงเหรอเดี๋ยวดูสิปลอกคอนี่ก็ไม่มีนะที่ไหนกระดิ่งมันก็ไม่มีเหมือนกันน่ะเอ๊ะในกระเป๋านี่ก็ไม่มีเหมือนกันแฮะไม่มีเลยอ่ะ
เอ้ยแล้วเขาติดไว้ที่ไหนกันแน่
ปิ๊งอีกแล้ว
เอ้า
ซิโดโอ
โดราเอมอน
จ้า
เอ้า
ซิโดโอ
ดูดิ
ซ่อม controller เสร็จแล้วนะแล้วข้าโดเรมอนจัดการเจ้าแว่นโนบิตะ
ได้เลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
แค่นี้ตัวเกะกะก็มาอยู่แล้วไปเถอะไปบ้านฉันกันดีกว่านะ
โดราเอมอน
ต่อไปก็เอาเครื่องผลิตเงินออกมาดิแล้วก็เครื่องเป็นดาราเครื่องเป็นนักเบสบอลมืออาชีพด้วย
นั่นน่ะนะมันเกินไปหน่อยแล้วนะไม่ดีหรอก
ฮ่าอย่าลืมนะว่าฉันมีนี่อยู่ไม่ว่าฉันสั่งอะไรนายก็ต้องทำไม่ใช่เหรออ้าวอ้าวอุ้ยแย่แล้วเกิดเสียอะไรแล้วล่ะเนี่ยเฮ้ยแย่จริงๆ
เฮ้ยจังหวะนี้รีบหนีดีกว่า
หยุดนะนี่บอกให้หยุดนายเป็นหุ่นยนต์ของฉันนะหยุด
ไม่รู้ว่าจะถูกให้ทำอะไรให้อีกก็ไม่เอาด้วยแล้วอ่ะ
เดินระวังหน่อยเด้
เอาโดราเอมอนทำใจดีๆไว้นะทำใจดีๆไว้ อะไรกันเนี่ยที่แท้แคปซูลเพื่อนรักติดอยู่ตรงนี้เองเหรอแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ เอาละมา
ฮ่า controller ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วโดเรม่อนกลับมาดิ
หยุย เหรออุ้ยซูเนโอะคุ
เฮ้ย
ง
เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ไม่เอาช่วยด้วย
ฉันน่ะนะจะไม่ไปไหนห่างซูเนโอะเลยล่ะจ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยผมด้วย